สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ แปด เดือน เจ็ด สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี KCE EA KBANK Delta PTTEP COM7 BANPU IVL BBL แล้วก็ CPALL ตามลำดับนะครับ อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวเซตกันก่อนนะ อ่ะ เซตตอนนี้เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ แต่ว่ามีการทำตัวเหมือนจะเป็น อืม รูปนี้ไหม เหมือนจะเป็นรูปนี้ไหมนะครับ อืม นะ double top ไหม double bottom นะครับ ไม่ใช่ double top นะ double bottom นะ เพราะฉะนั้น ลองดูครับว่าถ้าจะกลับตัวเป็นรูป W นะ เหมือนที่วาดไว้นะ ถ้าจะกลับตัวเป็นรูป W เหมือนที่วาดไว้เนี่ย จุดไหนต้องมาก่อน จุดไหนต้องมาก่อนครับ ต้องทะลุจุดนี้ มันถึงจะมีโอกาสไปนะครับ ดังนั้นนะ ดังนั้นจุดสำคัญมีสองจุดนะครับ คือจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง ถูกไหม จุดที่หนึ่งเราต้องผ่านให้ได้เพื่อให้เป็นรูป W นะครับ ซึ่งจุดที่หนึ่งคือค่านี้ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า นะ กลมๆคือ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า นะครับ และจุดที่ห้ามหลุดนะครับ คือด้านล่างนี้ ถูกไหม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เนี่ยห้ามหลุดนะครับ มีตัวเลขสองตัวเลขนะ คือ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ถ้าขึ้นได้ไปต่อนะครับ อีกตัวหนึ่งคือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ถ้าหลุดลงต่อนะ ประมาณนี้สองตัวเลขนะครับ ก็ขอให้ผ่านให้ได้นะ เพราะว่ามีสองเขียวเนาะ มีสองเขียวนะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดูหุ้นรายตัวกัน มาเริ่มต้นกันที่ตัวแรกคือตัว อี เอ นะ อี เอ เป็นแนวโน้มขาลงนะ แนวรับ สิบบาทห้าสิบ สตางค์ แนวต้าน ขออนุญาตขยับนะครับ แนวต้านอยู่ที่ สิบหกบาทเก้าสิบ นะ อืม ก็ ถ้าจะไปต่อนะ ถ้าจะไปต่อวันนี้เนี่ย ต้องมีสองเขียวก็คือ สิบสี่ บาท ต้องมานะ สิบสี่ บาทต้องมานะครับ ขอโทษทีนะครับ อืม ถัดมาคือตัว เค ซี อี นะ เค ซี อี เป็นสองเขียวแบบนี้ หมายความว่ามีโอกาสขึ้นต่อ มีโอกาสขึ้นต่อนะครับ แนวต้านแรกก็คือตรงนี้แหละ <laughs> เออนะ แนวต้านแรกคือ สี่สิบหกบาทห้าสิบสตางค์ ถ้าผ่านได้นะครับ ถ้าผ่านได้ ห้าสิบสอง นะ แนวต้านถัดไป ถ้าผ่าน สี่สิบหกบาทห้าสิบ ได้ แนวต้านถัดไป ห้าสิบสอง นะครับ ใดๆก็ตามอย่าลืมวาง stop loss ที่ สี่สิบเอ็ด บาทนะ ตัวถัดมา KBank ก็สองเขียวนะครับ อืม สองเขียว หมายความว่าฉันอยากจะขึ้นนะ ฉันอยากจะขึ้นนะครับ คราวนี้แนวต้านอยู่ตรงไหน ขออนุญาตขยับนี่แนวต้านคือไฮตรงนี้เห็นไหมเนาะ แล้วก็ขยับตรงนี้ลงมาครับ ปึ๊บ สองแนวนะ ก็คือแนวแรกคือ หนึ่งร้อยสามสิบบาทห้าสิบสตางค์ ถ้าผ่านได้แนวต้านถัดไปคือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ stop loss อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะ ตัวถัดมาครับ Delta Delta ค่อนข้างสวยนะ ตัวนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้น เขาขึ้นมาสักพักแล้วนะครับ แล้วก็มีสองเขียว หมายความว่ามีโอกาสไปต่อนะ มีโอกาสไปต่อ แล้วก็แนวต้านอีกแนวนึงนะ เอาไว้สักสองแนวนะครับ อ่ะ ตัว Delta เนี่ย เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ แปดสิบแปดบาทยี่สิบห้าสตางค์นะ ถ้าผ่านได้ มีโอกาสไปต่อที่ เก้าสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะ แนวต้านมันก็ตรงนี้นะ มี มีแนวตรงนี้ เห็นไหม กับแนวตรงนี้ อ่า นะครับ เพราะฉะนั้น ขึ้นไปก็ระวังหน่อย สองแนวนี้นะ ส่วน stop loss อยู่ที่ แปดสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ นะครับ อย่าบุกเพลินนะ อย่าบุกเพลินนะครับ มันก็เหมือนฟุตบอลนะเนาะ คือ การที่มันจะ เป็นแชมป์ได้ มันต้องมีทั้งการบุกที่ดีแล้วก็ การรับที่ดีนะครับ การรับก็คือแนว stop loss เนาะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าบุกเพลินนะ เดี๋ยว เดี๋ยวโดนสวนปึ้งตายเลยนะ เพราะฉะนั้นกันไว้ด้วย stop loss ที่ แปดสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ ถัดมา PTTEP มันคนซื้อเยอะเหรอ รายใหญ่ก็ไม่มีซื้อนะ ทำไม ติดมาทุกวันเลย เนาะ ถ้าติดมาอีกวันผมเอาออกแล้วนะ เสียเวลา มันเป็น sideway อะ หรือคนเราชอบเทรดหุ้น sideway อะ ใช่ไหม เนี่ย sideway ในกรอบไม่ได้ไปไหนมาไหนเลย คำถามคือซื้อตรงนี้มันได้กำไรเหรอ กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย สองสามเปอร์เซ็นต์เหรอ เราเทรดทีละแบบอ่ะ ได้ได้ออกออกสองสามเปอร์เซ็นต์งี้ใช่ไหม ก็อาจจะมีส่วนเนาะ ถ้ามันอาจจะมีส่วนนะครับที่แบบอ่ะ มันก็ขยับได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ ถ้าจะถ้าจะเอานะ PTTEP เนี่ย รอดูร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบหกนะ ร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบหกนะครับกรอบมันอยู่ประมาณเนี้ย เพื่อนๆกรอบอยู่ประมาณเนี้ย อืม ก็เราเล่นกรอบล่างนะ ถ้าใครจะเทรด อ่ะ ถัดมานะครับตัวนี้ เราได้มีการพูดถึงเขาบ่อยๆนะสำหรับเจ้าตัว COM7 เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ทำลายโครงสร้างขาลงเรียบร้อย นะครับ ทำลายโครงสร้างขาลงละ คราวนี้ ฉันอยากจะขึ้นละ อ่า แต่ว่า ทางมันไม่ได้ง่ายนะน้อง <laughs> ทางมันไม่ได้ง่ายนะน้องเพราะว่า มันลงมาตลอดถูกไหม มันลงมาตลอดเลย ลงมาปื๊ด เนี่ย ปื๊ด ปื๊ดอ่ะ เขายังทำ lower low อยู่นะ เห็นไหม อันนี้ low อันนี้ lower low แต่ว่า high มันอยู่ตรงนี้นะ แต่ว่าเขาทำลาย เขาทำเป็น higher high เพราะฉะนั้น ไอ้โครงสร้างขาลงเนี่ย มันจบไปละ นะครับ มันจะเปลี่ยนใหม่เป็นโครงสร้าง ขาขึ้นนะครับ โครงสร้างขาขึ้นอ่ะ ผมเขียนเป็นตัวสีน้ำเงินแล้วกัน อันนี้ก็นับใหม่ว่าเป็น low อันนี้ก็นับใหม่เป็น high นะครับ ถ้ามันจะขึ้นจริงๆเนี่ย มันต้องขึ้นปื๊ดแล้วย่อ ถูกไหม อันนี้เป็น high สมมติตัวนี้เป็น high ย่อลงมาแล้วก็เด้งกลับไป อันนี้ก็เป็น higher low เนี่ยมันก็จะเป็นภาพนี้ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องรีบไล่นะครับ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าสักพักเขาต้องย่อลงมา เพื่อทำโครงสร้างเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับ เรารอก่อนนะสำหรับตัวคนที่ยังไม่มีหุ้น COM7 นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีเนี่ยรอไปก่อน เพราะว่าเราเสียเปรียบมาก คือเราเข้าตอนนี้อ่ะคนคนที่เข้าก่อนหน้าเนี่ยเขาได้เท่าไหร่ละจะสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต่อให้เขาสามสิบเกือบสามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะสู้ยังไงก็ก็เหนื่อยนะเพราะฉะนั้นรอก่อนรอก่อนนะสำหรับใครที่มีหุ้นตัวนี้แล้ว แนวต้านถัดไปคือ ยี่สิบสองบาทเจ็ดสิบนะครับ ยี่สิบสองบาทเจ็ดสิบ ถ้าผ่านไปได้อีกก็คือ ยี่สิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์นะโอเค ถัดมา BANPU BANPU เป็นแนวโน้มขาลงนะ ถ้าเลือกได้อย่าไปเทรดนะ ถ้าเลือกได้อย่าไปเทรดนะครับเนี่ยแนวต้านชนแนวต้านละ แล้วก็มีแนวต้านตรงนี้เนาะเออ อืม แต่ว่าแบบเฮ้ยแหมหุ้นตัวนี้รักเหลือเกินนะ ก็ได้แหละ เนี่ย มันมีแนวต้านเนี่ยห้าบาทยี่สิบห้าบาทสี่สิบ ถ้าขึ้นไปก็ระวังแรงเทขายนะ ระวังแรงเทขายใส่ลงมานะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะถ้าไม่มีหุ้นอย่าไปเทรดนะครับ หุ้นขาลง อืม อย่าลืมวาง stop loss ที่สี่บาทเจ็ดสิบนะ ตัวนี้ IVL อืม ยังลงต่อเนื่องนะ IVL ยังลงต่อเนื่องนะครับ แนวรับอยู่ตรงนี้ แนวต้านอยู่ตรงนี้ แล้วก็อ่าโอ้ ถ้าหลุดนี้จะไปไหนเนี่ย ลงยันวีคลงยันมัน หลุดคือเจอตรงนี้นะเออตรงนี้เป็นแนวรับสำคัญ เคยลงมาแล้วเด้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะรอเนาะ ผมแนะนำให้รอตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าเขาเคยเด้ง ลงมาเด้งหนึ่งครั้งลงมาเด้งสองครั้งนะ รอสิบห้าบาท เก้าสิบตังค์เนี่ย รอตรงนั้นดีกว่า สำหรับตัว IVL นะ ถัดมา BBL ก็ ขอขึ้นเหมือนกับเพื่อนหน่อย อืม ขอขึ้นเหมือนกับเพื่อนๆหน่อย ฉันอ่านไลน์กลุ่มจ้ะ ฉันขอขึ้นหน่อย ก็ได้นะครับแต่ว่าระวัง แนวต้านสองแนวก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบกับหนึ่งร้อยสี่สิบหกบาทห้าสิบสตางค์ นะ ซึ่งตัวหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยค่อนข้าง ค่อนข้างแข็งแรงนะ มีคนติดเพียบเลย อืม เนี่ยมีคนติดเพียบเลยเนาะก็ระวัง นะครับแถวหนึ่งร้อยสี่สิบนะ อืมเพราะว่ามันเป็นแนวโน้มขาลงด้วย มันเป็นแนวโน้มขาลงด้วยก็เทรดแนวโน้มขาลง ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ ใดๆก็ตาม BBL หลุดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าไม่ดี นะ อ่ะสุดท้ายหุ้นมหาชน คนไทยรักกันนะครับนั่นก็คือ CPALL เนาะ CPALL เป็นแนวโน้มขาลงนะครับแนวรับ ตรงนี้ อ่า แนวต้านตรงนี้ จากกราฟเนี่ยมันก็ยังเป็น แนวโน้มขาลงแล้วก็ยังลังเลอยู่นะ ยัง sideway อยู่นะครับเนี่ย sideway อยู่ในกรอบด้วย sideway อยู่ในกรอบด้วย นะครับ ก็ ถ้าจะขึ้นนะ ห้าสิบหกบาทห้าสิบสตางค์ต้องมานะ ห้าสิบหกบาทห้าสิบสตางค์ต้องมาต้องทะลุกรอบนี้ขึ้นไป หวัง หวังจะ เคลื่อนตัวเป็นแนวโน้มแบบนี้นะครับ แต่ ถ้าหลุด ห้าสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้า ลงต่อนะครับลงต่อ เนาะ ถ้าหลุดลงต่อนะครับเพราะว่ามันก็จะเป็นภาพนี้ เป็นภาพนี้ นะครับ ประมาณนี้นะ ตัวที่มัน sideway ตัวที่มันเป็นขาลงแนะนำว่า อย่าเพิ่งเทรดเขานะครับ เออนะ ประมาณนี้นะครับก็ สำหรับใครที่คิดว่ามีประโยชน์นะครับ แล้วอยากได้การวิเคราะห์ดีๆนะครับ จาก ทางเรานะครับ ทาง Money Better เรานะครับ ก็ X กับทาง Pi นะครับอ่า สำหรับใครที่ สนใจนะครับ อยาก ได้รับคำปรึกษานะครับ ข่าวสารแนวโน้มการลงทุน นะครับ แล้วก็ สนใจเปิดบัญชีได้รับค่าคอมแบบพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีหุ้น ที เอฟ เอ็กซ์ ทองคำเนี่ยสามารถ ทักไลน์มาได้เลยนะครับ วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ